นี่คือสายพัฒนาร่างของเอริสม่อนดิจิม่อนเม่นที่น่ารักที่สุดใน Digital World นั่นเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับวันนี้จะยกดิจิม่อนตัวหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นดิจิม่อนของตัวเอกในเกมดิจิม่อน Realize แล้วก็มีเป็น รีเควส มาว่าอยากให้ทำดิจิม่อนที่เป็นสายพัฒนาร่างของเจ้านี่หน่อยนะครับก็คือเจ้าเอริสม่อนนั่นเองนะครับก็คือเจ้าเม่นตัวนี้นะครับเจ้าเม่นตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าเอริสม่อนในภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าชื่อภาษาอังกฤษของมันน่ะจะเขียนว่าเฮริสม่อนนะครับแตกต่างกันนิดหนึ่งเนาะซึ่งร่างของเจ้านี่นะครับก็มีร่างพัฒนาของมันเนี่ยตั้งแต่ทารกไปจนถึงร่างสุดยอดเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีแค่เจ็ดตัวเท่านั้นเองข้อมูลของมันก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยเล่น Digimon Realize ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมใดมีข้อมูลเพิ่มเติมเสริมเข้ามาได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เอาข้อมูลจาก Digimon ดอท เน็ต มาล้วนๆเลยแล้วก็รูปประกอบในคลิปนี้อาจจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าหาภาพที่มันดูเป็นทางการเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วก็อย่างที่เคยพูดไว้ในสักคลิปหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยอยากจะเอาภาพ fan art ที่แฟนๆเขาวาดมาใช้โดยพลการสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะใช้ก็คืออยากจะใช้ให้มันเป็นภาพจากของบันไดโดยตรงอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะโอเคกลับเข้าเรื่องของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าดิจิมอนเจ็ดตัวนะครับที่อยู่ในสายพัฒนาร่างของเจ้าเอริสม่อนเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยก็คือเจ้าพุสุม่อนนั่นเองครับพุสุม่อนเป็นดิจิมอนร่างทารกหนึ่งรูปแบบสลามนะครับตัวของมันก็จะเป็นดิจิมอนตัวกลมๆนะจุดสังเกตของไอ้ตัวนี้นะครับมีอยู่สามอย่างครับก็คือจะเป็นขนปุกปุยปุกปุยสีเทานะแล้วก็จะเป็นจุกนมที่อยู่ที่ปากของตัวพุสุม่อนนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีขนเป็นขนสองเส้นนะครับสีเหลืองๆเนี่ยอันนี้เป็นขนนะครับแต่ว่าจะมีความแข็งกว่าขนทั่วไปที่อยู่ตามตัวของมันมันเป็นดิจิมอนสลามตัวเล็กๆนะครับที่ไม่ค่อยอยากไปนู่นไปนี่สักเท่าไหร่นะครับชอบเดินไปเดินมาเล่นๆอยู่ในอาณาเขตของมันเท่านั้นเองสิ่งที่มันรักยิ่งชีวิตเลยก็คือจะเป็นจุกนมที่อยู่ที่ปากของมันนั่นแหละครับว่ากันว่าถ้าพุสุม่อนเขาสูญเสียจุกนมนี้หรือมีใครมาแย่งไปเนี่ยเขาจะร้องไห้เสียงดังแบบร้องไม่หยุดเลยนะในขณะเดียวกันนะครับมันก็สามารถใช้ท่าโจมตีจากจุกนมนี้ได้เหมือนกันครับท่าโจมตีครับมันจะเรียกว่าโอชาบุริครับโอชาบุริมันก็แปลว่าจุกนมเนี่ยแหละครับผมมันจะพองจุกนมนะแล้วก็จุกนมจะมีขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็จะใช้ไอ้จุกนมเนี้ยยิงโจมตีอีกฝ่ายได้คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเนาะการโจมตีจากมอนสเตอร์ร่างทารกหนึ่งแบบนี้นะตัวต่อไปนะครับผมพุสุริม่อนครับพุสุริม่อนเป็นดิจิมอนร่างทารกสองรูปแบบสัตว์ตัวเล็กไอ้ตัวนี้เนี่ยในของเกมภาค Realize นะครับรู้สึกว่ามันจะโผล่มาช่วยพระเอกเนาะในตอนแรกสุดแล้วก็วิวัฒนาการเป็นเอริสม่อนอีกทีนึงนั่นแหละนะซึ่งตัวของเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็คราวนี้มีสี่ขาแล้วด้วยครับขนสีเหลืองที่เป็นขนแข็งๆที่อยู่ตรงหน้าผากก็จะเพิ่มเป็นสามเส้น แล้วก็จะมีเป็นหนามแหลมๆสีเหลืองนะครับโผล่มาตามตัวของเขาด้วยอ่าซึ่งอันนี้เป็นหนามแข็งๆแล้วนะครับถ้าโดนเจ็บนะครับตัวพุสุริมอนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่มีความร่าเริงสูงนะครับอารมณ์ดีแต่ว่าบางทีเล่นอยู่กับเพื่อนๆก็หนีไปหลับซะดื้อๆเลยก็มีเหมือนกันมันมีท่าไม้ตายโจมตีที่มีชื่อว่าจิกุจิกุโรลลิ่งครับท่านี้คือมันจะม้วนตัวกลมแล้วก็พุ่งเข้าชนศัตรูครับศัตรูมีโอกาสโดนหนามจากตัวของพุสุริมอนได้ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้ามันวิวัฒนาการเป็นร่างเจริญวัยมันจะกลายเป็นเอริสม่อนครับ เอริสม่อนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภท Data ครับคือมันเป็นดิจิมอนที่มีความน่ารักนะผมว่ามันแบบน่ารักเลยแหละ <laughs> นะครับเม่นใน Digital World เนี่ยมีไม่เยอะครับผมแต่ว่าสำหรับเจ้าเม่นตัวนี้นะครับมันเป็นดิจิมอนที่มีความอยากรู้อยากเห็นมากเลยนะครับชอบไปสืบหาเรื่องราวอะไรต่างๆนานาตื่นเต้นกับการได้เจอสิ่งใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับเวลาที่มันเจอสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจสิ่งที่มันไม่เคยเจอมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะโฟกัสกับสิ่งนั้นจนบางทีเนี่ยลืมสังเกตสิ่งรอบข้างไปบ้างนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยตัวของมันเองก็มีสัมผัสที่ค่อนข้างดีนะครับสามารถรู้ว่าศัตรูเข้ามาใกล้ใครจะมาเล่นงานมันอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะตั้งรับได้ทันท่วงทีอาวุธหลักของตัวเอริสม่อนเลยก็คือจะเป็นขนหนามที่อยู่ด้านหลังของเขานั่นแหละแล้วก็จะเป็นกรงเล็บที่อยู่ที่มือกับเท้าของเขานะครับซึ่งตัวของมันเองก็เป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะ friendly นะครับสนิทสนมกับคนอื่นได้ง่ายแล้วถ้าเกิดว่ามันสนิทสนมกับคนอื่นได้จนถึงจุดหนึ่งแล้วครับมันจะยอมเปิดเผยสิ่งสำคัญของมันให้คนคนนั้นเห็นครับคือมันเหมือนกับจะเก็บของนู่นของนี่อะไรพวกนี้ที่ผมอ่ะขอตีความเอาเองว่าเป็นพวกของเล่นคอลเลกชันอะไรพวกนี้มั้งเออมันก็เก็บไว้ในขนของมันครับถ้ามันสนิทสนมกับใครมันก็จะเอาสิ่งสิ่งนั้นให้ดูเท่านั้นเองตัวเอริสม่อนนะครับเดิมทีแล้วเขาเป็นดิจิมอนที่อาจจะดูแบบน่ากลัวเนาะไม่ค่อยมีใครเข้าหาอย่างเงี้ยแต่ว่ากันว่าก็มีดิจิมอนบางตัวนะครับชอบมาแกล้งชอบมาเล่นงานเอริสม่อนเหมือนกันโดยเฉพาะดิจิมอนตัวหนึ่งที่เอริสม่อนจะค่อนข้างระวังเป็นพิเศษเลยก็คือเทลมอนครับคือมันเขียนแปลกๆเนาะมันเขียนว่าเทลมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เอริสม่อนเฝ้าระวังครับผมแบบกลัวๆไม่ค่อยอยากจะยุ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขียนนะว่าเทลมอนนะมาแกล้งอะไรเอริสม่อนหรือเปล่าดิจิมอนที่มาแบบแกล้งเอริสม่อนส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นดิจิมอนตัวอื่นนะอันนี้เท่าที่ผมอ่านจากข้อความของ ดิจิมอน ดอท เน็ต ท่าไม้ตายของเขานะครับคือการเพิ่มพลังงานให้กับหนามที่อยู่ด้านหลังแล้วก็เอาหนามอันนี้ยิงโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Lightning Fur ครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งคือการม้วนตัวกลมแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงท่าไม้ตายมีชื่อว่า Kenzan Dive และเมื่อเอริสม่อนพัฒนาร่างกายเป็นร่างโตเต็มวัยมันจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าฟิลมอนครับฟิลมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบมนุษย์สัตว์ป่าประเภท Data ครับผมก็คือมันเป็นเอริสม่อนที่มีการพัฒนาฝีมือมาระดับหนึ่งแล้วก็เติบโตขึ้นกลายเป็นสัตว์ป่าที่ยืนสองขานะครับซึ่งร่างกายของเขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือจะมีส่วนหนามงอกอยู่ตามร่างกายเลยหนามหลักๆเลยก็คือจะเป็นหนามที่อยู่ด้านหลังของเขาแล้วก็จะเป็นหนามจากมือที่มีความแหลมคมเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งหนามจากตัวของฟิลมอนนะครับมันสามารถแทงศัตรูพอแทงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสามารถปลดปล่อยพลังงานเพื่อไปโจมตีอีกฝ่ายจากภายในได้ครับซึ่งศัตรูที่โดนการโจมตีรูปแบบนี้ของฟิลมอนเข้าไปนะครับก็ข้อมูลจะถูกทำลายจากภายในถ้าหนักหน่อยก็คือถึงตายเหมือนกันครับแต่เดิมทีแล้วเขาไม่ใช่ดิจิมอนที่ดุร้ายชอบไปหาเรื่องคนอื่นนู่นนี่นั่นนะครับเขาจะมีงานอดิเรกอย่างหนึ่งคือ สะสมของที่เอามาหนุนนอนได้นั่นเองครับอาจจะเป็นพวกฟูกหมอนผ้าห่มอะไรพวกเนี้ยเขาชอบเก็บสะสมไว้แล้วก็เอาไอ้พวกนั้นมาใช้เมื่อเวลาต้องการพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะครับท่าไม้ตายของเขานะครับท่าแรกคือ Lightning Stinger ครับท่าไม้ตายนี้คือเขาจะใช้หนามที่อยู่ตามตัวของเขาเนี่ยแทงเข้าไปที่ตัวของศัตรูนะครับแล้วก็จะพ่นพลังงานเข้าไปในร่างกายของศัตรูและทำลายข้อมูลของศัตรูจากภายในส่วนอีกท่าหนึ่งคือการใช้กรงเล็บในการโจมตีศัตรูในรูปแบบข่วนหรือแทงได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Crimson Slash ครับและเมื่อฟิลมอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างสมบูรณ์เขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าสตีฟิลมอนครับสตีฟิลมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมนุษย์สัตว์ป่าประเภท Data นะครับว่ากันว่าฟิลมอนจำนวนน้อยเท่านั้นที่จะสามารถเพิ่มพลังพัฒนาตัวเองฝึกฝีมือจนแข็งแกร่งถึงจุดที่สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสมบูรณ์ตัวนี้นะครับซึ่งคราวนี้เราก็จะได้เห็นว่าเขามีหนามงอกขึ้นตามตัวเยอะแยะไปหมดเลยเนาะหนามสีแดงเนี่ยจะเป็นอันที่เราได้เห็นกันในตัวของฟิลมอนนั่นแหละนะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่หนามแดงอันเดิมแล้วนะครับคุณสมบัติเนี่ยว่ากันว่าเทียบเท่ากับ Red Digizoid เลยครับผมทำให้ตัวของสตีฟิลมอนเป็นดิจิมอนที่มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากฟิลมอนหลายเท่าตัว นอกจากนั้นแล้วเนี่ย Red Digizoid ที่อยู่ตามตัวของมันนะครับก็สามารถที่จะเป็นโล่ที่ใช้ป้องกันการโจมตีจากอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยกรงเล็บหลักที่อยู่ที่มือของเขาเนี่ยมันจะเรียกว่า Hurricane Knuckle นะครับซึ่ง Hurricane Knuckle นี้ก็สามารถใช้โจมตีศัตรูต่อยศัตรูไปแล้วก็ศัตรูจะได้รับบาดเจ็บจากหมัดพร้อมกับโดน Hurricane Knuckle นี้เสียบเข้าไปถือเป็นการสร้างความเสียหายสองรูปแบบในครั้งเดียวเลยมีดิจิมอนตัวหนึ่งครับที่สตีฟิลมอนเขามองว่าเป็นคู่แข่งนั่นก็คือเจ้าวาการูรูมอนนั่นเองนะครับเออดูไปดูมาแล้วมันก็อาจจะดูมีความคล้ายเนาะเป็นมนุษย์สัตว์ป่าเหมือนกันอย่างเงี้ยเขาหวังไว้สักวันหนึ่งว่าเขาจะได้ไปประมือกับวาการูรูมอนถ้าข้อมูลมาอย่างเงี้ยแสดงว่าทุกวันเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ยยังไม่เคยสู้กันเลยเขาก็ได้แต่ฝึกวิชานะครับเฝ้าฝันว่าวันหนึ่งนะเราจะได้ต่อยกับวาการูมอนนั่นเองครับคนดูอย่างเรานะครับก็รอที่จะได้เห็นมันสองตัวเนี่ยมา fight กันท่าไม้ตายของสตีฟิลมอนนะครับท่าแรกคือ Giga Crimson Dive ครับท่านี้นะครับคือสตีฟิลมอนจะม้วนตัวด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งโจมตีศัตรูโดยที่มี Hurricane Knuckle นี้เป็นตัวนำแต่ว่าในการม้วนโจมตีครั้งนี้นะครับมันก็สร้างความเสียหายจากหนามส่วนอื่นของสตีฟิลมอนได้ด้วยเหมือนกันส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับคราวนี้ไม่ต้องม้วนตัวเองแล้วครับแต่ให้พวกหนามแดงๆที่อยู่ตามตัวของสตีฟิลมอนเนี่ยแหละครับม้วนตัวเป็นสว่านแล้วก็ยิงโจมตีศัตรูในรวดเดียวท่าไม้ตายมีชื่อว่า Vermilion Vortex ครับทีนี้เนี่ยการวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดของสตีฟิลมอนนะครับมันจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าราเซนมอนครับแต่ว่าราเซนมอนนะครับมีสองโหมดครับผมซึ่งจากที่ผมอ่านโปรไฟล์ของสองโหมดนี้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้โหมดที่แปลงร่างผิดพลาดเนี่ยมาก่อนนะครับก็คือราเซนมอน Fury Mode นั่นเองครับราเซนมอน Fury Mode นะครับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์อาคมประเภท Data ครับดิจิมอนที่เป็นสตีฟิลมอนร่างสมบูรณ์นั้นเวลาที่เขาวิวัฒนาการนะครับเขาอะได้รับข้อมูลจากพวกพลังลบต่างๆนานาของผู้คนและดิจิมอนรอบข้างมานะครับพอมีข้อมูลที่เป็นเชิงลบไหลเข้ามามากมายมากมายปุ๊บเนี่ย เขาจะควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้แล้วก็กลายเป็นร่างที่ดูมีความน่ากลัวและดุร้ายตัวนี้นะครับซึ่งลักษณะเด่นของตัวราเซนมอนเลยก็คือเขาจะมีหางทั้งเก้านะครับเอาไว้โจมตีศัตรูได้และเมื่อเขาอยู่ในร่างนี้นะครับเวลาที่เขาเห็นใครที่อยู่รอบข้างบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าเล่นงานโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่านั่นคือมิตรหรือศัตรูนั่นเองต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ความรู้สึกด้านลบตอนวิวัฒนาการเนี่ยพุ่งพล่านออกมาจนกลายเป็นร่างนี้นะครับมันก็อยู่ที่ตัวของสตีฟิลมอนด้วยนะครับถ้าสตีฟิลมอนไม่มีจิตใจที่เสถียรในการที่จะแปลงร่างเนี่ยเขาก็มีพลังงานบางอย่างด้านลบความโกรธความกดดันความกลัวอะไรพวกนี้อยู่ในตัวของเขาแล้วพอเป็นร่างนี้ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกตรงนั้นนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณตัวตนของราเซนมอน Fury Mode ตัวนี้นะครับก็เป็นดิจิมอนที่นำพามาซึ่งการทำลายความโศกเศร้าและหายนะทั้งสิ้นเลยท่าไม้ตายของราเซนมอน Fury Mode นะครับท่าแรกคือเขาจะม้วนหางของเขาเป็นแบบควงสว่านแล้วก็พุ่งเข้าเสียบศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Desperate Vortex ครับส่วนอีกท่าหนึ่งคือการพุ่งเข้าประชิดศัตรูและกัดกินดิจิคอร์แบบฉับพลันท่าไม้ตายมีชื่อว่า Predator's Bite นั่นเองครับและท่าไม้ตายสุดท้ายนะครับคือการใช้คมดาบที่อยู่ตรงข้อมือของเขาสร้างพายุลูกใหญ่มหาศาลขึ้นมาและพายุนี้จะโหมเข้าโจมตีสิ่งที่อยู่รอบข้างจนหมดสิ้นท่าไม้ตายมีชื่อว่า Spiral Hail ครับและเมื่อราเซนมอนเขาได้สติมานะครับกลายเป็นร่างสุดยอดที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าราเซนมอนตามปกติแล้วนะครับจะไม่ใช่ Fury Mode แล้วคือเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมนุษย์สัตว์ป่าประเภท Data ครับเราจะได้เห็นว่าร่างกายสีเนี่ยเริ่มกลับไปเป็นเหมือนกับตอนสตีฟิลมอนเอลิสมอนอะไรพวกนี้แล้วนะครับเมื่อเขามีการควบคุมความรู้สึกความโกรธความกลัวต่างๆนานาที่อยู่ในจิตใจแล้วก็เป็นอิสระต่อพลังงานลบที่เข้ามาในร่างกายตอนที่เป็นร่างสุดยอดได้เนี่ยเขาก็จะมีรูปลักษณ์กลายเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของราเซนมอนคราวนี้เขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดีสามารถวิเคราะห์สิ่งที่อยู่รอบข้างได้และเป็นดิจิมอนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกว่าพลิกจากโปรไฟล์เมื่อกี้แบบหน้ามือกับหลังฝ่าเท้าได้เลยทีเดียวนะเวลาที่เขาจะต่อสู้ครับเขาจะเอาพลังของเพื่อนพ้องเนี่ยมาใช้เป็นพลังของตัวเองนะครับคือเหมือนกับว่ายิ่งเขาอ่ะมีความรู้สึกนึกคิดที่อยากจะปกป้องอยากจะช่วยเหลือเพื่อนพ้องมากแค่ไหนเนี่ยราเซนมอนก็จะมีพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนั่นเองสิ่งหนึ่งที่ราเซนมอนเขาจะยึดมั่นเลยก็คือว่าทุกสิ่งที่เขาทำจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ปกป้องพวกพ้องปกป้องคนสำคัญของเขาได้ท่าไม้ตายของเขานะครับท่าแรกคือการใช้คมดาบที่อยู่ที่ข้อมือของเขาม้วนสร้างพลังงานและต่อยศัตรูอย่างรุนแรงท่าไม้ตายมีชื่อว่า Gyro Smash ครับส่วนอีกท่าหนึ่งจะคล้ายกับ Spiral Hail ของราเซนมอน Fury Mode ตัวเมื่อกี้นะครับก็คือการใช้คมดาบที่อยู่ที่มือเนี่ยหมุนแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับก่อเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่แล้วพุ่งเข้าโจมตีศัตรูครับแต่คราวนี้มันจะพุ่งเข้าโจมตีศัตรูแบบเน้นๆครับผมสิ่งที่อยู่รอบข้างสิ่งก่อสร้างต้นไม้ธรรมชาติอะไรพวกนี้จะไม่เป็นไรนะครับท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่า Polarized Blast นั่นเองครับและท่าไม้ตายที่สามของเขานะครับคือการหมุนสว่านที่อยู่รอบตัวของเขาทั้งหมดเลยเนี่ยและนำสว่านทั้งหมดเหล่านั้นมารวมเป็นหนึ่งและยิงโจมตีศัตรู ศัตรูก็จะโดนการโจมตีแบบทะลุทะลวงนี้จนพ่ายแพ้ให้กับราเซนมอนไปนะครับท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่า Spiral Vanish ครับซึ่งพลังที่อยู่ที่สว่านของตัวราเซนมอนนะครับมันจะมีพละกำลังมีอำนาจการทำลายล้างเพิ่มขึ้นตามความรู้สึกที่เขาคิดถึงพวกพ้องเวลาที่โจมตีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขานึกถึงพวกพ้องด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยท่าไม้ตายนี้ถือว่าเป็นไพ่ตายของราเซนมอนได้เลยทีเดียวครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสายพัฒนาร่างของเจ้าเอลิสมอนนะครับพัฒนาร่างไปเป็นดิจิมอนแต่ละตัวนี่คือแบบแหลมๆสามารถเสียบศัตรูได้ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็สมกับที่เป็นดิจิมอนของตัวเอกในเกมครับผมดิจิมอนของตัวเอกเนี่ยที่เราเห็นกันในอนิเมะก็คือว่าโอ้ส่วนใหญ่ก็คือจะมีเป็นพวกแบบร่างมืดเนาะการวิวัฒนาการที่ผิดพลาดอย่างเงี้ยขนาดในเกมมันก็ยังไม่เว้นเลยครับเอลิสมอนก็สามารถกลายเป็นร่างมืดที่มีชื่อว่าราเซนมอน Fury Mode ได้นั่นเองเนาะในส่วนของสายพัฒนาของเจ้านี่ก็จะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมใดที่เคยเล่นเกม Digimon Realize นะครับมีข้อมูลนู่นนี่นั่นที่สามารถเสริมเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าเม่นน้อยตัวนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ทำคลิปตาม รีเควส เรียบร้อยไปอีกแล้วนะครับผมขอบคุณที่ รีเควส เข้ามาแล้วก็ทำให้ผมได้รู้จักกับเจ้าดิจิมอนน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ